แต่ว่าเพชรพงศธรก็หาช่องอยู่ตอนนี้มาก็ยัง <laughs> ยังขึ้นคอไม่ได้ครับหาเรื่องอยู่เอายกเสียบเข้าไป ขวัญใจคืนด้วยขวาเต็มลำเลยครับ
เอาละครับเพชรพงศธรก็ดูว่าเริ่มจะมั่นอกมั่นใจไม่ตกใจแล้วนะครับพยายามจะเบียดชนไปเรื่อยปล้ำในถือว่าเป็นอาวุธเด็ดแล้วนะครับไปเล่นนอกไม่ได้นะครับมีสิทธิ์โดนเจาะยางต่อยท้องได้นี่นะครับเพราะว่าขวัญใจนี่เวลาเขาโต้คืนโต้หนักๆวงในพอเริ่มจะทำได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์กระหึ่มแล้วนะครับติดตัวตลอดกระโดดแทงดื้อๆเลยครับ
ตอนนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายของขวัญใจเหมือนกันครับเพราะว่าเพชรพงศธรนี่ ชกไปชกมาดูพองอ้าวโดนต่อยท้อง ขาอีกทีนึงครับ เดินมา ยกได้ไหมยกได้ไหมครับ แหมแต่งตัวนานไปนิดนึงนะครับเพชรพงศธร ขวัญใจแกก็หน้าเดียวครับแรกๆชกไปยิ้มไปตอนนี้นี่ตีหน้าขึมแล้วครับ
ครับเอานี่ มา ตอนนี้เป็นพยักหน้าขรึมเอ้า ดูครับเพชรพงศธร โอ้ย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 มาโอ้โหดูครับมาทีมาเป็นชุดแล้วไหวหรือเปล่าครับโอ้ยขาหน้าครับมาโดนตรงข้อต่อช่วงหัวเข่าแล้วครับมาต้องประคองไว้ครับโอ้โหเอ้า ไม่ไหวโอ้ยไม่ไหวครับจบยก3เลยครับ วันนี้ มานานๆออกทีแต่ออกเน้นๆเลยครับขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับเอาชนะน็อกเพชรพงศธรไปในยกที่3ครับโอ้โหดู สนุกครับแต่ว่านี่จบเร็วไปหน่อยครับผู้ชนะของเราครับขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับชนะน็อกในยกที่3
ไม่มี มีไหม6 โมงเลยเดี๋ยว ให้พี่ออสพูดว่ารอเข้ารายการออสขอไม่หน่อยได้ไหม
นี่เนี่ยแล้วนึงพี่ผมกำลังเปิดไมค์
พักเลยครับพี่
พูดได้เลยนะ รอเข้า
เลยนะครับ